สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง ชวนฟินกินอาหารตรังในงาน ตรังยุทธจักรอาหารอร่อย Trang Local Food Festival รวมความหลากหลายสไตล์อาหารพื้นถิ่นตรัง สไตล์อาหารฟิวชั่น ของหวานละมุน พร้อมกับกิจกรรม แข่งขันปรุงอาหาร แข่งขันการทำขนมเค้ก แข่งขันกินอาหาร ชมการแสดงดนตรี ศิลปวัฒนธรรม และเมื่อซื้อสินค้าครบทุกๆ 300 บาท ลุ้นรับสร้อยคอทองคำ ชมคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังทุกวัน 30 กรกฎาคม วงเก้าเกริกพล 31 กรกฎาคม วงสหาย 1 สิงหาคม วงสวัสดี 2 สิงหาคม วงหนามเตย 3 สิงหาคม วงอมทับ 5 มาฟิน อิ่มอร่อย อาหารตรัง บรรยากาศแบบชิลๆ ใจกลางเมือง กับตรัง ยุทธจักรอาหารอร่อย Trang Local Food Festival 5 วันเท่านั้น ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณหอนาฬิกา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง จัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตรัง